พี่น้องมาแล้วไปหาบมาแล้ว ไปหาคนล้างเฮ็ดมาแล้ว
เออไปหา มาล้างคนมาล้างเห็ด
เอาข้าวต้มมาฝากนํ
เออมาตุ่มมาผางแล้วมาก็ไปให้ตาโดยก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้เขาหูแป้วคนมาหลายเฮ็ดเนาะอุ้ยหลายแน่อยู่ตัวนี้
อืม โอ้
เอ้า
เราบ่ลืมได้นะ
เฮ็ดอันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดแหลน
หมูลาหมูนา
ผมก็บ่รู้จักเขาว่าเฮ็ดแหลนพะนะ
เอาคนละหน่อย
อีกแนวเน็บขาหลุด โอ้ย เอานมหนูนมหลุดอีกโอ้ย
บ่มีดอก
ได้หลายบอหมานบอเจ้าว่า
หมาเนาะ
อืม
อู
กี่ข้าวยังใจเลิศ
้ บ่
อยู่บ่ายโมงบ่ายสองคือบททัดกิน
โอ้ยกระถาเช้าเฉยเลย
บาทที่อยู่แต่คนละโยชน์เลย
บ่มีหมูกินก็มาหากินบ่บ่มีหมูกินผัวก็บ่อยู่
โอ้ย โอ้ย นั่นแหละดีกะสนาสิได้จอยๆตายกู
อืม
จอยเจ้าบ่ฮู้
ขอยไป ขอยไปละเห็นอยู่อยู่ในวงบ้านเลขที่หนึ่งพุ่นเองคนเขาตำสมเป็นแซ่ๆราคา
ไผเขาบ่ได้ตัดขาดัน
บ่มีหมูเนาะ
สิบกว่าคน
ฮะบ่ได้
เออ นี่แหละเฮ็ดยายเดินมากกันแหละก็มันคอยว่าอันนี้
เออมัน คือมันบ่
มีออกเป็นหมู่คือกันหากแต่เขาอันนี้เขายางยางสะ
เขาเก็บคือกัน
เขายางของ
นะ
อืม
นี่เลยนี่ไปบาง
ลบเด้อลบเด้อเอากระตาออกก่อนเขาจะเอาน้ำหอนมาเทบัดนี้ล้างง่ายง่ายง่ายอืม
นี่ โอ้เอาหลวกกูสั่ง
โอ้
หลวกหมูหมูเฒ่า
ลวก ลวกสิได้ขูดไอ้
อืม
แต่ด้วยมาขูดขน
ขูดขี้ ขูดขี้ไข่
อุ้ยรุดมือเลยวะ
มาขูดขนใจเลยตัวเร็ว
คนเยอะหลุดบ่มี
หาใต้บ่ว่าบ่มี
เออ
คนบ่มีขน
คนบ่มีขุนก็
เด้อพี่น้องมาล้างเฮ็ดซอยกันอืมนี่
นี่แหละมันสิแซ่บ
เฮ็ดจังซี่ว่าเสีย
เออหมู
อืม
หมูเขาบ่เอาเขาเด้
แต่บ่หลายดอกได้พอแกงแค่นี้
หมูเขาบ่เอา
เอาคนเอาก็เอา คนบ่ก็บ่
มื้อนี้เขาก็ตาไปหน่อยเถอะว่า
กระตาสั่งซุมือกับตาละห้าร้อยได้นี่
โอ้
กระตาซุมือ
อืมขายได้ห้าร้อยไปได้
กระตามือละห้าหกร้อย
กระตามกระตาหมาน
อืมกระทั่งแต่เป็นบักพีพวนใช้เอาบักพีพวนมาป้งเขาก็ได้มันหอยกรอบหนึ่ง
คนคนมันนำนะ
เออ คนดังเหินอยู่ คนไปคนมาหิวเขาวสั่นดอนดอนดอนมันใส่แห้งหลาย
ไปออก
บ่ได้ห่อนะ
ขันคนมัน บอมือหนีไปช่วยบ่ฮอเขาว่าสิบ่ไปเลยหาคืนหอดโคกหอดปลา
โอ้ยผีป่าจับพอแห้ง
เออ จังหวะ
แล้วก็เคยไปเมื่อใดนี่บ่
ผีป่าจับพอแห้งเราเฮ็ดให้กูอยู่ได้
บ่บ่บ่คันบ่
คันแม่นคันแม่นเคยไปอีหลีได้ยายเหล่า
อืมพี่พี่ปลาบ่จับ
ก็จะว่ามันนอนบ่หลับผีป่าจับ
อืม
แขนมันบกละติ
มันบ่จับดอกหามันอยากไป
อืมมันอันนี้
จับเลยเนาะเขาบ่จับอยู่พาไปติ
บัดนี้อยู่อยู่บัดนี้อยู่มันก็ยากคำ
เออ
ถามพ่อนี่เคยไปมาก่อนเคยมาหยังก่อน
แล้วจะว่าของที่ถามเจ้าพุ่นแล้ว เจ้ายังไปหมู่บ้านนี่เขาไปตั้งแต่ผัวเขาอยู่แห่งจะไปนำผัวก็ดูคือหยังใส่หนังพุ่นพวกไปนี่ว่า
หัวใดอีก
ผัวข่อยนี่แหละบ่ได้ว่าผัวเจ้า สมัยตะกี้แฮงแต่ขี่จักรยานนำเขาแฮงแต่ถีบยาก
อืม
จักรยานแขเรา
อืม
โอ๊ยไปโคกบ้านเฮามันนะอันนี้ตัวนี้โคกเก่าจิวทีไปได้โว้ย
จักรยานใหญ่เนาะ อืม
บ่เว้าเรื่องไปโขกไปป่านั่นดอกก็ว่า
โคกไปโคกไปปลาบ้านเฮาไผสิบ่ไป
บ่ไอ้จุ้ยนี่
ข้อยไป
ผีป่าจับมันแล้วมันอยู่บ่ได้
เออก็เจ้าบ่อยู่บ่ได้เด้อเนาะเขาคืน
ข้อยไปหลายปีแล้วนี่มันบ่พอใส่น้ำงามเลย
โอ้เห็ดปวกตัวนี้ไปหลีอยู่บ่อนใดวะ
ยังว่า มันมีอยู่สามดอกได้ยายเหรอ
ร้อนบ่ยายน่ะ
บ่
มันอุ่นๆนั่นแหละพอดีคันเอาเอาดอกบานๆโกดลงน้ำหนามนี่อุ่นสิแข็งกองดองแกงแดง
อุ่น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 
นี่เนาะ
นี่ พี่น้องบอกถึงว่าเรื่องล้างเห็ดกับน้ำอุ่นนี่ล้างง่าย แต่เสียรสอีหลีเมื่อคืนก็ไอ้เมื่อคืนแกงกินแล้ว
เสียหลุด
มันจืด
บ่แซ่บ
อืม
อืม
แล้วอย่าแซ่โดดเด้อค่ะ
โอ้
เด้อล้างน้ำร้อนนี่ ที่เขาแนะนำมาเพราะว่า
นี่บ่ดอกที่สอง
ปกติถ้าเจอสิล้างน้ำธรรมดา แล้วแกงเห็ดออกมามันสิหวาน
ตัวนี้มันจืดดิ
เออ มันจืดมันลวก
ผู้ใดบอกให้แซ่ล่างกัน
เขาแนะนำเนาะ
เขาแนะนำก็ว่ามันบ่แซ่บก็บ่ต้องแนะนำเขา
เขาสิว่า เออ เขาสิว่าอู้แนะนำคือยังบ่ล้างอันนี้ จืดอีหลี
ว่าโอ้ดัน
ล้างเห็ดอันนี้
จืด
โอ้เห็ดมาดูแล้วเว้าถึงว่าก็เลยเศร้าเห็ดบัดที่นี่ก็มาเห็ดว่าเห็ดมันมุนก็เลยอันนี้เห็ดดอกมันบาง
จืดก็ใส่น้ำปลาวะ
เออก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือ
ใส่ชูรสเนี่ย
นัวคือเก่า
นัวคือเก่า
ใส่น้ำปลาร้า
อันไหนแซ่บหมด
นี่ กดลงดอกมันสิ
จืดไม่จืดแซ่บหมด
นี่ดอกตุ่มๆมันเฮ็ดแหว
ยังจะได้กินโนวิด
เฮ็ดทาน
บ่หูหาคือเขาทำทาตี
บ่ได้ตีว่ามันบ่แซ่บได้ล่ะไม่น้อยพูด
โอ้ยมัน อืม
เขาว่ามันเขาบอกเองเขาตัวว่ามันบ่แซ่บเขาว่ามันจืด
อืม อืมคอยเว้าดอก
เฮาสิทันได้ฮู้ล้างน้ำร้อนนะเขาซะมื้อใดเขาตัวเว้าเอง
อืม
เออบ่ได้ตีพอตอดอยู่มีแต่ว่าแกงแซ่บๆแซ่บๆมีแต่ว่า
อืม อืม
โอ้ดังเนาะไม่เท่า
โอ้ย ถวดแล้วเอาอันนี้มาให้คำหมากคำยามาให้ขอบคุณค่ะ
ไอเตี้ยมันฝันว่าเจ้าตา
อุ้ยนั่นตีละสิอายุมันควรยืน
แล้วเร็วเสียออกบ้านเลขที่
บันเลขที่แล้วบันเลขที่
นะ บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะ
สามหนึ่ง
โอ
สามหนึ่ง้สามหนึ่ง
ย สื่อบ่ทัน
สามหนึ่งอันอัน
นะ
ก็ให้จะครึ่งหนึ่ง
นี่แล้วเอาคำหมากคำยามาให้เศร้าจุ
เอาลอตเตอรี่มีอันอยู่ติ
ของอ่านเขาอ่าน
บอ
บ่อันนั้นนั่นตัว
ว่า
อัน
อืม
อร่อย
อื้อหกแน่กะยางเถอะเนาะพี่น้องเอ้ยบ้านๆเด้อค่ะเด้อ
กูซื้อให้เจ้าเก่า กูซื้อแล้วเจ้าเก่ากูขายได้นอนอยู่งานเก่าพอมึงขั้นมาหากูกงกอยกูกอยมันนอนรวยหลังใส่กู
อืม อืม
มึงกูจักว่าจักเห็นกับบ่หู
อืม
กูก็เลยซื้อหักแต่บ่ได้หยังมันนอนหันหลังใส่
สิฮอดวันพระไปแห่ผัวสิมาที่นั่น
เอา
อืม
จำ
กินกูบ่จำดอก
แน่บ่กินน่ะ
สิฮอดวันพระเรา
กินอยู่หักจะไปกินซื่อๆ
เราหิวข้าวที่นั่นเรามาหาเรา
ไอ้มันหมานเนี่ยเด้
อืม
เอา
อคอยบ่เคยซื้อคอยก็ซื้อหมดสองร้อย
จะซื้อพี่น้องคิดว่าพี่พวน
อืม
มามามา
นี่ได้แค่หนึ่งนี่
อืม
ยายเราบ่กินนะ
อืมเดี๋ยวเราชิมแล้วล้างก่อน
กินเลย อืม
ชิมอะไรด้วยไปแห่ผุนย่วงดาบใหญ่
นี่ตรงอันนี้จำรสดี
ไปจำเกลือ
จับรสดีจะมันแซ่บเด้อพี่น้องเด้อหมาก
ออกไปก็
หมากนมแมวหมากนมง่วงไหมล่ะ
ออกไปเอา ย่างย่างก็ได้ได้หมดเลย
อืม
บอกที่พวนเดี๋ยวนี้ก็ลักสุกติ่มที่เนาะ
อืมกำลังกันนี่ยังวะ
อืม
ไปถือกกนั่นดกพอดีเลยได้พอดีเลย
บางงานที่เขาอยากเขาบอกเก็บขึ้นเลย
ใส่
อืม
นี่
อืม
เอาไปสิมกับอันนี้แหละโอ้มันจะเป็นอย่างสี่เมื่อเพราะแน่โบราณจนว่าก็บ่เคยกินเลยค่ะพี่น้อง
เอาไปให้กิน เอาไปชิมมานะ
ไผ
โอ้ยไม่
บ่
มาลาเขาเคยได้กิน
อืม
เคยมาละพี่เกลือ
หมอกินตั้งแต่น้อยๆหูตั้งแต่น้อย
กินแต่น้อยๆนั่นหน้านั่นวันหน้าอีแม่ป้านนั่น
ๆด้วยจะว่าผู้ใดเก็บมาให้กินแต่น้อยๆ
ไม่กกกระดูกบอกว่าเป็นสาวแล้วกินนั่น
บ่
เราก็เถิกนั่น
อย่าลืมแล้วว่ากินตั้งแต่น้อยๆน้อยนี่ฉันหูบอกยี่พวนไว้แต่ที่ฉันได้กิน
ตะกี้มันเป็นปลาอยู่แถวนั้น
โอ้โห
ว่าเป็นสาวว่าฉันแค่แหน่วุ
หมูตัวน้อยๆซ้ำ
บอกอย่าแต่เขาได้ลืน
ตัวน้อยๆซ้ำมันนั่นก็ได้กินแล้ว
ว่ากินแต่น้อยๆว่าว่านี่เว้ย
ตั้งแต่น้อยๆว่าซ้ำมันนั่น
สมันนั่นใดเขาก็บ่ให้กินดอก
อืมบ่ให้กินแล้วขอไปได้กิน
เดี๋ยวข้าข้อข้าข้างเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ว่าจังเขาหยังกระปอดหมดแต่น้อยแต่กี้ถ้าได้กินอิหยัง
ที่แล้วแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ พี่น้องล้างซอยกันแป๊บ
พี่น้องเอ้ย
ล้างนะปัดนะ
เห็นว่าขี้ลายกันนี่ก็บ่ได้แล่น
อันไอจะเว้าอีหยังอันนั้นบ่ฮู้ดอกเอาล้างพอมากินบักพีพวนบักพีพวนสิจืด
เดี๋ยวจะว่ากี่ไรก็ไปเล่นนะผู้บ่าวดอกเพิ่นว่า
โอ้ผู้บ่าวตาทองนั่นนะ
เออ บ่รอยจังซั่นเออผู้บ่าวผัวเพิ่น
อืม ย่างเอาบ่ได้แล่นบ่ต้องแล่นล้างเฮ็ดแล้วก็กินมาม่าโอ้ย
ย่างเอา เต็มมาเด้อพี่น้อง
ผัดมาม่าผัดไอ้นั่นผัดเส้นนั่นนี่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ชาวเจยผัด
แซ่บแซ่บไหมพี่น้องไหม
อืมแซ่บป่ะ
โอเคแล้ว
กินให้เบิดเด้อ
อืม
ผัดมาม่ากินวิน
เออ
ตาทองไปใส่
แต่ถ้าออกไปถอนมันซอยเขาอะ
ถอนถอนมันซอยเยบัดถอนถอนมันซอยพี่สาวเจ้า
อืม แล้วว่าไปอยู่พุ่น <laughs> บ่มีหมูกิน
ไปอยู่ผุ่นอดอดอยากอยากๆก็เราอะ
อยู่พุ่น
<laughs> ได้ตาทองบ่อยู่ให้ใส่บ่บ่อยู่ให้ใส่เอาเขาวมาให้กิน
ไอ้ยางไปยางมากก็ว่าอยากจะแนมหาไปเว้ยโอ้ย
อ่ะ โอ้ยได้สิจอยเลยเนาะ
จอยแบบนี้แหละอืม
ไปอยู่หุ่นจอยแท้
อืม
คันได้ลบมานี่พ่อสองมือนะ
อืม มันตัดจุลวงสิ
ตึง ตึงป้านโคม
ยังวะ
แม่นเหลียอีหยังอีหยังเขาก็ง่วมไว้อยู่นำอันนี้ก็ตาโดย อันนี้ข่อยง่วมอีหยังไว้ก็ย่างคือเก่าล้อหลองล้อหลอง
อืม ตะกี้ตะกี้ตะกี้หมดเนาะ
เออ เออ
อืมมันจะไปหักมันดูดูเด้อ
บ่เปลืองน้ำมัน เออตาโดยจะจะมามันมาเปลือง กินเอา
อุ้ยมือมือไปแต่เสาบ่
ไปใส่ไปวัดนั่นนะ
เออ
ก็ไปตามเคยไปนั่นแหละ
มันกูเคยไปแต่เสาไหนก็เคยไปแต่ตีสาม
ตามนี้แหละพี่น้องเบิ่งเพิ่นม่วน เก็บตกให้เบิ่งหลางเฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งคุณยาย
อืมกูใหญ่มาอิ่มล่ะ
ได้ได้เจ้าจังสิหยำปลาหมึกได้
จีก็กินอ่ะ
โอ้ย กินเอาผักคะน้าอย่าไปยำเด้อ
อืมเออ เออยังวะ
เออผักคะน้าก็ยำได้แม้แต่โดย
มาอยู่พี่บ่คือเนาะ
โอ้ยตายตายตาย
โอ้แสบแสบแสบเด้อพี่น้องแสบเด้อมาเด้อมาเด้ออืมอืม
โอ้ยเราเว้าแซวเล่นแซวหัวกันเท่านั้นแหละพี่น้องมันยำบ่ได้ดอก
อืม
แต่อย่าเผลอ
อย่าเผลอมาเด้อน้องแม็กมาเด้ออืมอืมพิมพ์เลย
เออยาย
งาโอ้ตาย
เออ บ่เปลืองเด้อนี่
อืม
บ่บ่แต่กี้นะอาทิตย์ละเจ็ดกะล่อน
โอ้
แล้วนี่อาทิตย์ละสามกะล่อน
มันนี่ไป
ประหยัดได้เยอะเลย
ประหยัดได้เยอะเลยเหรอ
เออ เราเราก็กระพริบตาปิบปิบปิบอยู่ ครับ
โอ้ยจะจริงมันอยู่แต่พี่เนาะเออ
เออ เออ ยังล่ะ
คนหักกันยังไงก็เขาอยู่ทีมกัน
โอ้ยตาย
อืม
สำนี้แหล้วค่ะ พี่น้องเก็บโต๊ะให้เบิงสวัสดีค่ะ
แซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะ สู้เยี่ยม รักนะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ